คุณแม่ชีประจวบยะไข่ทำบุญในเดือนเกิด คุณณัฐนิตยะไข่ทำบุญในวันคล้ายวันเกิด คุณวัชรีวันยะไข่และครอบครัวยะไข่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อประสิทธิ์ยะไข่ ตลอดจนบรรพบุรุษทั้งหลาย วันนี้พระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาตจำนวนเจ็ดสิบรูป ฆราวาสญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรในวันนี้ จำนวน สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ท่าน
สาธ
สาธุุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ทุกคณะแล้วก็ญาติโยม สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ท่านที่มาทำบุญ ตักบาตร โยมจดเอาเลขแล้วเนี่ย <laughs> ทำให้ นึกถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อรับบาตร มากสุดเนี่ย สองหมื่น โยมมาทำบุญตักบาตรหลวงพ่อตอนที่มาตั้งวัดใหม่ๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งวัดศรีรัตนธรรมาราม ยังไม่ได้สร้างวัด หลวงพ่อเริ่มเริ่มสอนคุรุสาสมาธิ ได้รับอนุญาตตั้งวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อมาสอนสมาธิรุ่นแรกให้กับพระชื่อว่าคุรุสาสมาธิ ท่านจะเดินรับบิณฑบาตเอง วันแรกๆเนี่ยวันแรกเลยของวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเนี่ยชนะโยม พระชนะโยม พระ แปดสิบเก้าสิบรูปโยมมาใส่บาตรสามสิบคน วันแรกหลวงพ่อบอกว่าโอ้วันนี้ พระชนะโยม ต่อวันที่สองวันต่อมาเนี่ยโยมชนะพระ แล้วก็วันมีวันหนึ่งหมื่นกว่าและอีกวันหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันคน อันนั้นเรียกว่าชนะขาดลอยหลวงพ่อว่าอย่างนั้น ก็นึกถึงว่า ท่านได้สร้างวัดศรีรัตนธรรมารามนี้ขึ้นมา จาก บ่อปลาเป็นอารามเป็นวัดวาอารามขึ้นมา ท่านบอกว่า วัดนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งช่วยกันดำรงรักษาพระพุทธศาสนา แนวทางในการดำรงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ก็มีปริยัติและมีปฏิบัติ คำว่าปริยัติปฏิบัติไม่ใช่พระอย่างเดียวโยมด้วยพระด้วย คำว่าปริยัติเพื่ออะไรเพื่อที่จะ รักษาซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อท่านบอกว่าให้พากันรักษาคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา และรักษาความจริงแห่งพระพุทธศาสนาไว้ด้วย คำว่ารักษาความจริงแห่งพระพุทธศาสนาไว้ด้วยคือว่าพระธรรมคำสอน ที่พระองค์ทรงตรัสทรงสอนพวกเราไว้ให้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้เคลือบแคลงจากสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งหรือว่าเสริมเข้ามาแต่ว่าเป็นพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสสอน แล้วเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติก็เกิดประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติของเราอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นปริยัติเป็นปฏิบัติ ฆราวาสญาติโยมพระภิกษุสามเณรก็ได้มาประพฤติปฏิบัติพระท่านก็แบ่งเป็น พระปริยัติธรรมคามวาสีเป็นอรัญญวาสี ท่านไหนที่ใคร่ในการศึกษาทั้งบาลีนักธรรมก็ศึกษาบาลีนักธรรมท่านไหนที่มาประพฤติปฏิบัติก็ให้จริงจังในการประพฤติปฏิบัติไม่ย่นย่อท้อถอยในการประพฤติปฏิบัติอันนี้เขาเรียกว่า พระญาติโยมก็เข้ามาศึกษาปฏิบัติณอารามแห่งนี้ จากวันแรก จนถึงวันนี้ก็ร่วมสิบปีแห่งวัดศรีรัตนธรรมาราม ถามว่ายังเป็นวัดใหม่อยู่ไหมก็ยังเป็นวัดใหม่ยังสิบปีเองยังยังไม่นานมาก แต่ว่า ญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อท่านได้ทำประโยชน์หรือว่าสร้างวัดวาอารามขึ้นมาเราก็ช่วยกัน ในการสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุมาประพฤติปฏิบัติ มาทำบุญบ้างมารักษาศีลบ้างมาเจริญสมาธิภาวนาบ้าง เกือบ สามพัน ท่านเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเป็นศรัทธา ของฆราวาสญาติโยมทั้งหลายที่มีต่อพระพุทธศาสนาและครูบาอาจารย์ ดังนั้นเห็นว่า สิ่งที่ทุกท่านได้ตั้งใจมาเราก็มาร่วมบุญกันวันนี้วัดศรีรัตนธรรมารามได้ เป็นอีกวันหนึ่งหรือว่าได้อีกวัดหนึ่งที่ประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน นะช่วงเช้านี้เราก็จะทำพิธีอัญเชิญอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานรอบ รอบอุโบสถกลางน้ำรอบพระมหาเจดีย์กลางน้ำ หลังจากนั้นก็ไปสวดสมโภช สมโภชเราก็มีสวดมนต์มีนั่งสมาธิ สดับตรับฟังธรรมก็เรียกว่าสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน หลังจากนั้นช่วงบ่ายเราก็ประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานด้วยกัน ก็คาดว่าญาติโยมก็คงจะมาร่วม บุญร่วมกุศลด้วยกันดังนั้น หลังจากที่คณะสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พรญาติโยมทุกท่านก็รับประทานอาหารกันตามอัธยาศัย มีทั้ง ข้าวต้ม ที่วัดเตรียมไว้ให้หรือว่าโรงทานที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันเปิดโรงทาน นับร้อยโรงที่อยู่ ด้าน ข้าง พระมหาเจดีย์เนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาได้ตามอัธยาศัย แต่ณวันนี้เราท่านทั้งหลายได้ มาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหาร นะร่วมกัน บำเพ็ญซึ่งทานามัยศีลมัยภาวนามัยณวัดศรีรัตนธรรมารามแล้วก็ระลึก ในการปฏิบัติตามแนวทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งระลึกในการบูชาคุณ แห่ง บุรพาจารย์หรือว่าตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังที่เป็นบุรพาจารย์ของพวกเราในการระลึกในการทำความดีฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาตัวเอง และบุญกุศลที่เราทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานหรือว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิสดับตรับฟังธรรม หรือว่าการถวาย ผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้เราก็ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเป็นบุญทั้งนั้นที่เราได้บำเพ็ญกัน ดังนั้นก็อนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่าน ทั้ง สองพันแปดร้อย กว่าท่านที่มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเจริญในธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ